ครับ ยังอยู่ที่เทสึนะครับ เนื่องจากรับทานเนื้อแล้วติดใจ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ชิ้นนี้คือเรียกอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็น Japanese rib eye ค่ะ
Japanese Strip Eye แต่พิเศษก็คือว่าขณะนี้ ให้โปรโมชั่นลด 50%
ค่ะโปรโมชั่นลด 50%เมื่อชำระผ่านบัตรเครดิตของเซ็นทรัล
ครับผมนะฮะ คนไหนเป็นลูกค้าเซ็นทรัลก็ enjoy อันนี้นะครับ ให้จิ้มกับนี่
นี่นะคะคุณผู้ชายใช้เนื้อนะคะย่างที่บนเตาแล้วก็ใช้เกลือกับพริกไทยโรย
ครับ
บนเนื้อค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ใช่
นะครับ จะลองกันด้วยส่วนนี้ก่อนเลย นะครับ ไปละหนึ่งชิ้น เดี๋ยวมาชมกันครับว่าน่ารับทาน ครับตอนนี้พร้อมรับทานแล้วเรากำลังขึ้นมา นะครับนี่นะฮะขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับกำลังพอรับทาน ก็บอกให้ ป้ายด้วยวาซาบินิดหน่อย แต้มวาซาบินิดหน่อยนะครับ แล้วก็จิ้ม นะครับ ขออนุญาตชิมเลยครับนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ชิ้นที่เป็นเซตเนี่ย ว่าเปื่อยว่านุ่มแล้วนี่เปื่อยนุ่มกว่า ฉ่ำจุยซี่มากๆนะฮะละลายในปากเลย อร่อยครับอร่อยมากๆ ขออนุญาตไป enjoy กับเนื้อชิ้นนี้ก่อน